สวัสดีทุกคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ตอนกินข้าวกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ในคลิปนี้เนี่ยเรามาอยู่กับ ห้า ความจริงของหูเต๋าที่หูเต๋าเนี่ยไม่เคยจะบอกคุณนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือ ห้า สิ่งที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้เกี่ยวกับหูเต๋าแหละแต่ว่าชื่อคลิปมันยาวเกินไปกูก็เลยทำชื่อให้มันดู clickbait ขึ้นไม่มีอะไรมากนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้กันครับผมขอแนะนำร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop บริการเติมเกม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีด้วยยอดผู้ติดตามหลักแสนคน เติมได้ทั้งใน Face ใน ไลน์ Instagram และเว็บไซต์ Richman Shop เติมถูกเติมไวไว้ใจ Richman Shop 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 Shop
Richman Shop ฉลอง สามแสน sub แจกยับ sub กระจาย แจกหนักกว่า เจ็ดหมื่น บาท แจก Nothing Phone มือถือแฟชั่นสุดจี๊ด และหูฟัง Razer Hammerhead Pro หูฟังสำหรับเกมเมอร์ และ Gift Voucher มูลค่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท มากกว่าร้อยรางวัล พร้อมกิจกรรมชิงโชค สอง ชั้น อยากรู้ปะล่ะ อยากรู้ก็ทักมาเลยที่ Richman Shop ทั้งในเฟซและ ไลน์
เรื่องที่หนึ่งที่หูเต๋าไม่เคยจะบอกคุณนะครับผมนั่นก็คือเรื่องตอนสมัยวัยเด็กของหูเต๋านั่นเองคือหูเต๋าเนี่ยครับมันเป็นคนที่แปลกมาตั้งแต่เด็กแล้วครับนะครับซึ่งถ้าถามว่าปัจจุบันมันแปลกยังไงเอ่อซึ่งถ้าเกิดจ้าจะให้เล่าเนี่ยมันก็น่าจะเยอะมากๆนะครับแต่ลองคิดดูว่าคนปกติเขาจะคุยกับผีชอบหาเรื่องแกล้งคนทุกห้าวิมีสัตว์เลี้ยงเป็นรูปปั้นสิงโตลักพาตัวซอมบี้กันไหมครับก็คงจะไม่ถูกไหมซึ่งในสมัยที่เธอเป็นเด็กเนี่ยครับเธอก็มักจะทำพฤติกรรมแปลกๆอยู่บ่อยๆไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือในท่าขาชี้ฟ้าตอนสามขวบหรือจะเป็นในสมัยตอนแปดขวบที่เธอเนี่ยเริ่มจะศึกษาการจัดงานศพอย่างจริงจังนะครับซึ่งเด็กทั่วไปแปดขวบก็คงจะไม่มีใครมานั่งแบบว่าศึกษาการจัดงานศพกันอยู่แล้วนะครับหรือเปล่าอาจจะมีก็ได้มั้ยแต่ถ้าเกิดว่าจะเอาเรื่องที่ผมรู้สึกว่ามันแปลกจน what the fuck เลยเนี่ยก็คงจะเป็นในเรื่องของการที่เธอเนี่ยเคยแอบโดดเรียนเพื่อที่ไปนอนหลับในโลงศพนั่นเองครับเรียกว่าไม่น่ามีคนปกติคนไหนที่เขาจะนั่งทำอะไรแบบนี้เหมือนกับหูเต๋าเลยนะครับส่วนในเรื่องที่สองที่หูเต๋าไม่เคยจะบอกคุณนะครับเรื่องที่สองก็คือคนในเมืองเนี่ยไม่ชอบขี้หน้าหูเต๋านั่นเองนะครับถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะครับถึงแม้ว่าเรื่องนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะพอเดาได้อยู่แล้วนะครับจากคำพูดคำจาของชาวเมืองที่พูดกับตัวของหูเต๋าเนี่ยเวลาที่เธอไปขายโลงศพเลยอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับว่าเออ แบบว่าคนในเมืองก็จะพูดแบบเหมือนไม่ค่อยเห็นอกเห็นใจหูเต๋าอะไรประมาณนั้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยเหตุผลที่คนในเมืองเนี่ยไม่ชอบขี้หน้าเธอเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่ชอบแกล้งชาวบ้านชาวช่องเขาอยู่เป็นประจำนั่นเองด้วยไอ้นิสัยการที่ไปแห่คนอื่นอยู่บ่อยๆเนี่ยครับมันเลยทำให้คนในเมืองเนี่ยไม่ค่อยจะชอบขี้หน้าเธอสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ากลัวที่จะโดนแกล้งนั่นเองเออก็ดูค่อนข้างผิดคาดนะเพราะว่าตอนแรกอ่ะผมก็คิดว่าคนในเมืองเนี่ยไม่ชอบเพราะว่าหูเต่าแม่งเป็นคนขายโลงศพเว้ยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับคือหูเต่าแม่งติดเล่นเกินไปหน่อยประมาณนั้นแต่จริงๆแล้วเวลาเธอทำงานเธอก็จริงจังนั่นแหละเรื่องที่สามที่หูเต๋าเนี่ยไม่เคยจะบอกคุณนะครับนั่นก็คือสาเหตุที่หูเต๋าเขาลักพาตัวชีชีหลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่าตัวละครเอ้ยหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าทำไมหูเต๋าถึงต้องลักพาตัวชีชีด้วยถึงแม้ว่าในปัจจุบันเนี่ยหูเต๋าจะไม่ได้ลักพาตัวฉีฉีเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับแต่รู้ไหมครับว่าสาเหตุที่หูเต๋าเนี่ยไล่ลักพาตัวหรือว่าไล่จับฉีฉีเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรนั่นก็เป็นเพราะว่าตัวของหูเต๋าเนี่ยครับมองว่าการตายเป็นเรื่องที่ไม่สามารถหนีได้ เพราะฉะนั้นการฝืนความตายก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ผิดกฎธรรมชาติในความคิดของเธอนะครับซึ่งแน่นอนว่าไอ้ซอมบี้ที่ถูกชุบชีวิตขึ้นมาอย่างชีฉีเนี่ยก็ไม่แปลกหรอกครับที่หูเต๋าเนี่ยจะตามลักพาตัวเพื่อที่จะเอาไปฝังอยู่บ่อยๆซึ่งไอ้วิธีในการที่จะกำจัด ชีฉีของหูเต๋าเนี่ยค่อนข้างที่จะป่าเถื่อนเล็กน้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเผาชีฉีทั้งเป็นหรือจะฝังชีฉีทั้งเป็นนะครับซึ่งหลายๆครั้งเนี่ยเธอก็มักจะแอบเอาถุงดำขนาดเล็กใช้คำว่าขนาดเล็กนะไปลักพาตัวฉีฉีนะครับซึ่งทุกครั้งเนี่ยก็จะโดนหมอไปเนี่ยจับได้อยู่ตลอดนะครับเพราะว่าไอ้ถุงที่เธอเอาไปลักพาตัวฉีฉีเนี่ยมันไม่มิดนั่นเองนะครับคือมันจะโผล่หัวของฉีฉีออกมาครึ่งหนึ่งอ่ะก็คือแบบหมวกของฉีฉีแล้วก็แบบหน้าผากฉีฉีอะไรเงี้ยทุกครั้งที่หูเต๋าเนี่ยไปฝังฉีฉีหมอไปก็จะตามขุดกลับเข้ามาเหมือนเดิมนะครับและด้วยความที่ว่ามันเป็นแบบแบบนี้วนลูปอยู่เรื่อยๆนะครับมันก็เลยทำให้ตัวของหูเต๋าเนี่ยยอมแพ้แล้วก็ไม่ค่อยชอบหมอไปสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเออเขาเป็นคนที่ทำให้ฉีฉีเนี่ยมีอายุยาวนานขึ้นแต่ถึงปัจจุบันเนี่ยหูเต๋าก็ยอมรับว่าฉีฉีเนี่ยเป็นเพื่อนของเธอแล้วแล้วก็ยอมยกเว้นว่าจะให้ฉีฉีเนี่ยเป็นคนที่มีอายุยาวหรือว่าผิดกฎธรรมชาติคนหนึ่งก็ได้หลังจากที่เธอเนี่ยไปรู้ความหลังของฉีฉีมานะครับแต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยฉีฉีก็ยังมีภาพจำฝังใจไปแล้วนะครับว่าหูเต๋าเนี่ยเป็นคนที่ลักพาตัวเธอฉีฉีก็เลยเกลียดเข้าไส้แล้วก็ไม่ค่อยอยากจะเป็นเพื่อนกับหูเต๋าสักเท่าไหร่นะเรื่องที่สี่ที่หูเต๋าไม่เคยจะบอกคุณนะครับก็คือเธอเนี่ยมีสิงโตที่แกะสลักจากหินเป็นสัตว์เลี้ยงเว้ยหลังจากที่ผมรู้ไอ้เรื่องนี้เข้าเนี่ยผมก็ค่อนข้างที่จะ งงอยู่พอสมควรเลยว่าแบบสัตว์เลี้ยงที่เป็นสิงโตแกะสลักเนี่ยนะคือเรื่องมันมีอยู่ว่าอย่างนี้ครับคือหน้าอาคารของฝ่ายกิจการทั่วไปในหลี่เย่เนี่ยมันจะมีรูปปั้นสิงโตอยู่สองตัวซึ่งมันก็ดูท่าทางค่อนข้างจะสมจริงอยู่พอสมควรนะครับก็คือมันเป็นรูปปั้นสิงโตซึ่งแน่นอนครับว่าไอ้สิงโตสองตัวนั้นเนี่ยมันก็แค่รูปปั้นถูกไหมแถมยังเป็นรูปปั้นบ้านคนอื่นด้วยครับแต่ช่างเรื่องนั้นไปก่อนในวันหนึ่งเนี่ยหูเต๋าได้ทำการ เดินเข้าไปใกล้ๆกับตัวของรูปปั้นทั้งสองอันนั้นแล้วครับแล้วก็มองแล้วก็คิดอะไรไปบางพางอยู่สักพักหนึ่งจนกระทั่งอยู่ๆเนี่ยเธอก็ขำขึ้นมาลั่นเมืองเลยเว้ยแล้วก็เดินเข้าไปตบที่กรงเล็บของรูปปั้นสิงโตตัวนั้นที่เธอมองนับตั้งแต่นั้นมาเนี่ยครับเธอก็มักจะไปเยี่ยมไอ้รูปปั้นสิงโตนั้นอยู่เป็นประจำใช้มาตั้งชื่อกับสิงโตทั้งสองตัวด้วยนะครับและยังมีอีกบ่อยครั้งนะครับที่เธอมักจะถือแปรงอันใหญ่มาพร้อมกับถังน้ำเพื่อที่จะทำความสะอาดรูปปั้นของสิงโตพวกนั้นราวกับว่าเป็นสัตว์เลี้ยงของเธอเลยมันจะมีอยู่ช่วงแรกๆเนี่ยที่ทหารในฝ่ายกิจการทั่วไปเนี่ยครับเขาค่อนข้างที่จะหลอนเลยเพราะว่ามันมีเสียงเดินอยู่ตอนกลางคืนนะครับซึ่งตอนนั้นเขาก็คิดว่าเป็นโจรเนี่ยจริงๆแล้วก็คือเป็นหูเต๋าที่มาทำความสะอาดตัวของรูปปั้นนั่นแหละซึ่งหูเต๋ากับพวกทหารเนี่ยก็จะมักจะผลัดเวรกันมาทำความสะอาดอยู่เป็นประจำนะครับจนกระทั่งอยู่ช่วงหลังๆมานี้เนี่ยก็หูเต๋าก็ไม่ค่อยมาทำความสะอาดแล้วนะครับแล้วทหารเนี่ยก็กลับไปถามตัวของหูเต๋าว่าเออทำไมถึงไม่มาเยี่ยมสิงโตสองตัวนี้แล้วล่ะหูเต๋าก็ให้เหตุผลประมาณว่าสิงโตสองตัวนั้นเนี่ยมันโตพอที่จะไม่ต้องให้ฉันดูแลแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยฉันก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องไปดูแลเขาอยู่บ่อยๆและอีกอย่างฉันก็กำลังยุ่งมากอยู่กับงานของฉันด้วยนั่นแหละครับเรื่องที่ห้าหรือว่าเรื่องสุดท้ายในวันนี้นะครับที่หูเต๋าไม่เคยจะบอกคุณก็คือเธอเนี่ยสามารถคุยกับผีได้นั่นเอง จริงๆไอ้เรื่องคุยกับผีได้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่หูเต๋าหรอกครับ ก็คือทั้งตระกูลของเธอเนี่ยมันก็สามารถคุยกับผีได้หมดนั่นแหละ เพราะว่ามันจะมีอยู่สถานที่ที่หนึ่งนะครับที่เข้าไปได้ยากมากๆ แต่ว่ามันเป็นสถานที่ที่ตระกูลของหูเต๋าหรือว่าทางโถงแห่งการเกิดใหม่หวังเชิงเนี่ยเข้ามามีบทบาทกับสถานที่นั้นนะครับ ซึ่งไอสถานที่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นสถานที่ที่แบ่งระหว่างความเป็นกับความตาย ใครก็ตามเนี่ยครับที่เข้าไปที่นั้นเนี่ยเราก็จะพบกับวิญญาณเป็นเรื่องปกติเลย หมายถึงสามารถสื่อสารกับวิญญาณได้ด้วยนะ แต่แน่นอนครับผมนะว่า แต่แน่นอนว่าที่นั่นเนี่ยมันก็มีแค่วิญญาณของคนตาย กับคนที่มาจากตระกูลหูเต๋าที่เข้าไปได้เท่านั้น เลยกลายเป็นว่ามีคนน้อยมากๆนะครับผมนั้นที่จะสามารถสื่อสารกับผีได้เพราะว่าผีมันไม่ได้ออกมา เดินเพ่นพ่านนั่นเองมันอยู่แค่ในสถานที่ที่ตระกูลของหูเต๋าเนี่ยเป็นคนปกครองพื้นที่นั้น หรือว่าเป็นพื้นที่ของโถงแห่งการเกิดใหม่ที่จะเข้าไปทำพิธีนั่นเอง ซึ่งก็อาจจะเป็นการไปคุยกับผีหรืออะไรแบบนั้นนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ ห้า ความจริงของหูเต๋าที่หลายๆคนอาจไม่เคยรู้หรือว่าเป็นสิ่งที่หูเต๋าไม่เคยบอกให้คุณรู้นั่นเอง เป็นยังไงบ้างครับผมนะใน ห้า ข้อเนี่ยมีข้อไหนที่รู้กันอยู่แล้วบ้าง ใครที่รู้ทั้งหมด ห้า ข้อเลยเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้นะครับ หรือยังมีสิ่งที่น่าสนใจกว่านี้อีกก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยก็แล้วกันนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยผมอยากจะถามท่านผู้ชมว่าเออชอบไอคอนเทนต์แนวเนื้อเรื่องแบบนี้หรือเปล่า ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าจะเรียกมันว่าเนื้อเรื่องได้หรือเปล่านะ แต่เอาเป็นว่าชอบไอคอนเทนต์แบบนี้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าชอบเนี่ยผมจะได้เอามาทำบ่อยๆนะครับ อาจจะเป็นของตัวละครอื่นๆที่ก็แล้วแต่อีกทีหนึ่งนะครับว่าผมจะหาข้อมูลมาได้มากน้อยแค่ไหน แต่ก็แน่นอนครับผมนะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยกันแล้วกัน และนี่ก็คือทั้งหมด ของคลิปนี้นะครับ
Didn't really just forget that melody.
เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบกันหรือเปล่า ถ้าหากชอบเนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe เพื่อแรงใจกับคลิปใหม่ๆของผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Alright, na
ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ บายจ้า
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of luck. Joe, baby, so cold. He from the north, he from the Canada. Bankroll solo, I got nothing else that I can withdraw. Run out the door. I shine my wrist.